ครับสวัสดีครับมาแล้วครับลูกครัวอีสานนำโชคครับ อยู่บ้านพ่อลุงครับ ได้ทีคัก อยากกินป่นกบเฮาต้องจัดครับ ไปติดตาม นี่คอนโด เงีย อีตอ แม่แอบ นี่เอาเอาฟังฟอนก่อน เฮ้ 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 กรู เฮ้ยยะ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  ไปหลายแล้วครับพี่น้อง ไปผมมีผ้าไปใส่คอนโด เอาเงี้ยเขาดิ เงี้ยท่านไหนมาอยู่อีตัวสต็อปไปก่อนนะ ไปไป
เอามาใส่จอคนแท้
เขาต้องให้น้ำมันอ้อมนะครับ ถ้าน้ำบ่อ้อมหมดมันจะขึ้นครับ นี่ครับพี่น้อง ตกเลย ย่าน ย่านเขากับเค็ง
โอ้อยากกินเงียเด้วะ เงียเป็นตาแซ่บให้
มันย่านเขากับเค็งครับมันหนักเนี่ย นี่พอดี ตบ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 
มาตบคือครับ
ใส่ทั้งหมดสามจุด โอ้ย หมาสิเรียก
หัวสวนใช่ห้องพี่น้องเอ้ย
นั่นนี่ นี่นี่ กบหน่อย
เดี๋ยวระวังเด้อระวังเด้อเด้อ เด้อ
นะ
เราก็ไปใส่หม้อพูนครับ
เอาแล้วครับ พบเท่าแล้วครับ
เบิ่งมื้ออื่นเช้าค่อยมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งว่า
ไหน ไป
มันสิกบรึสิบ่กบ
ขี่กันขาก
ผมว่าเอาเหยี่ยนี่ไปลาบกินก็สิอิ่ม
จิ้มหนึ่ง
สู่พี่สู่น้องอิ่มไปกัน คักกว่าได้กบพู้นเด้บุก็บ่แน่คือกันดอกว่ามื้ออื่นเช้าเรามาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่ง
โอ้ย
มันอาจสิหมานเลาก็ได้ แต่ว่าตามผมเบิ่งนี่ผมว่าแม่นเหยี่ยนี่มัน ลาบกินกันคักกว่ากบพู้นล่ะ เซียนหนุ่มเซียนหนุ่ม
โอเค
เดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่ง
คืนเสาร์ครับ ที่เด็ดเลยล่ะ อย่าให้น้ำมัน บสันมุดขึ้นครับ ล้านเปอร์เซ็นต์ ดินน้ำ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 แท้ ของแตก
เอาน้ำหนาวตาลายแล้ววะ
เอามามา
มันสิหัวด่วนนี่ นี่เขาแล้ว
โอ้โหโหดไล่วันนั้นโอ้มาได้บ่ล่ะ
ไปไป
แม่
เนี่ย ฮะ
ดูบักใหญ่เลย
หนู
หนูพุกบักใหญ่เลย
เอาบ่ปืนมายิงวะ
หูแล้ว หนูพุกบักใหญ่เลย
อืม
บ่ว่าเอานี่ล่ะเอาเอานี่ไป
ฮะ ห่วย
บ่บ่อยากกวนมันเดี๋ยวมือเราปืนมายิงหนูดีกว่า
อ๋อแต่ว่า
หนูพุกบักใหญ่เลย มันบ่แฉะแม่
อีหลีติ
เอาหลานสิตัวหยังนั่นน่ะ มันแล่นเข้าอัน เว้ยอยากให้เห็นดิ ตัวเห็นยัง มันเด็กเลี้ยงแกะไหม ปาดหนูผูกโตใหญ่เลยว่ะ เออหูแล้ว ทีเนี่ย หนูอยู่นี่ละ เอาผู้ใดมาว่าง ผู้ใดมาว่างขันหมากเลย
เด้อ
ไม่เพื่อนบักใหญ่เลย
เฮ้ย
นี่เด้
หินตัวน่ะ
ไม่ ปาดหนูผูกตัวใหญ่ โอ้เห็นแมวปืนมาเนาะลำเลยโอ้ย ยังคือขาดปัดไปนะ เอาหลังที่สามเลยพี่น้อง มื้อนี้ใส่สามหลังพอ เอา โอเค
เอา เส้นหนึ่งครับเส้นหนึ่ง
มือลูกกันครับพี่น้อง
มันมันเด้อ
หนูโตเมื่อกี้เราสิไม่กิน
โอ้ยนั่นล่ะพอดีแล้วมันนี่แข็งโพด
ว้าเบิ่งอยู่ บ่แข็งพอดี ตัวน้อยก็เขาตัวใหญ่ก็ดูดี
เอามันมันเด้อ
มันสิแข็งไปนะ
ได้ป่นเด้อมื้ออื่นเด้อสิได้ป่นบ่โอ้ยสิได้ป่นปลาทูบ่
เด็กปนนั่น <laughs>
สิได้ป่นกบมื้อสิได้ป่นปลาทูเนาะพี่น้องเอ้ย
ปนไป ปนกบกับปนปนปลาทูกับปนอ่ะ มันมันเอาไป
อ่า
เอาหลังที่สามก็แค่นี้แหละครับกราบสวัสดีครับเพื่อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามลูกครัวอีสานน้ำครับ หลังสามครับมื้อเช้ามาติดตามกัน เห็นหนูพุกไงมื้อเรียบร้อย
กราบสวัสดีครับวันนี้เฮามา กราบ
มาหยัง
มา
มายามคอนโด
มายามคน
ที่ใส่ไว้เมื่อคืนครับเมื่อคืนฝนตกไหมครับจักสิถือว่าถือ
เด้อ
เอากราบสวัสดีอีกครั้งครับเมื่อคืนฝนตกครับอยู่มันจา ลมก็แห้งครับ เอ่ออิหยังก็ฝนสั่งฝนล่าดอก เขาลมเต็มเลยนะเอาเลยครับ เอาไปเบิ่งกันครับแต่คิดว่าจักสิถือว่าถือพอฝนมันตกมันสิล้างเงี้ยออกเมื่อคืน เอาไปพี่น้อง นี่บรรยากาศยามเช้านะครับ ยามเช้า รีสอร์ทสุรสิทธิ์เมืองแก้วนะครับ นี่ครับ อยู่ พิกัดอยู่หลัง หลังลานประภาพันธ์เนื้อย่างนะครับ ของมันจ่า เมื่อคืนพ่อหนูยังอยู่โพ้นนั่นแหละครับ เอาไปติดตามนี่ป้องแหลก โดดต่ำย่างตุ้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 งเลยเนาะ ที่เด็ดครับ พี่เปิ้ล พี่เปิ้ล มัน แมง พี่เปิ้ลพี่เปิ้ลมาเนี่ย เดี๋ยวพี่น้อง ผมต้องให้พี่เปิ้ลมาจับกล้องให้ครับ แล้วผมสิลงไปเอากบครับมันตัวใหญ่เดี๋ยวมันสิหลุดครับเสียดาย เอาไปติดตาม
ถู
ไปพี่น้อง น้ำโชคออกมา
ถือครับบับเบิ้ล
ครับ
ถือถือ ถือกี่ลิ
ตกลงได้บ่เนี่ย มันกบบ่
ชา ของแตก กบเท่าปีนาปีเมื่อกี้ครับพี่น้อ
อื
ง
อ
มันมันมัน ย่า
อ
กดหืยุดอันมองที่ผมบอกสามเหลี่ยมหน่อย
ด เออฮะ
ไปพี่น้อง ยามหลังที่สองกันครับสิหมานบ่ สิหมานอีกบ่พี่น้อง แต่เบิ่ง คืนน้ำ น่าจะบ่ปานใดครับ เดี๋ยว นี่ โอ้ยประมาณครับประมาณ เอาเอาไว้นี่ก่อนพี่น้อง ไปหลังที่สาม เดี๋ยวเอาไว้นี่ละมือแรงใส่หนีคือ ใจกับเบิ้งก่อนแล้วแต่สถานการณ์ครับพี่น้อง อึ๊บ มาแล้ว ในหลังที่สามอีกตื้มกันเนาะพี่น้อง เดี๋ยวใส่หนูอยู่หนูขึ้น หนูโตมาขึ้นแล้วครับ อยู่ใส่วะ นี่ตัว โอ้อยู่พุ่น หนูอยู่พุ่นนั่นครับพี่น้องมาขึ้น น้ำก็ไหลครับเดี๋ยวมีโครงการเห็ดรองระบายน้ำอยู่ครับ ระบายน้ำออกครับ ตุ้งนางตุ้งนาง ตุ้งนางตุ้งนาง ฮึบ โอ้ยพี่น้องที่เด็ดครับ งูกำลังกินเหยื่อครับเอาแปลว่าหลังนี้ว่าถือนะครับ อยากชมบรรยากาศงูกินเหยื่อ นี่ล่ะข้อเหลืองงูกินเหยื่อครับ เป็นมากินเหยื่อ ไปแล้วครับพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้แล้วครับ โอ้ยกบมันสิตกน้ำ ก็แค่นี้แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามลูกครัวอีสานนำโชคด้วยนะครับ สั่งเพื่อความบันเทิงแล้วก็ ถ้าเทียได้มีรายได้คือเพื่อนนะครับสวัสดีครับ บรรยากาศทุ่งนา